รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทำเพาะเลี้ยงกุ้งเนี่ยนะครับ เพื่อจะอนาคตข้างหน้าจะส่งออกไปยังเวียดนามบ้างมาเลเซียบ้างก็รอใบสอ3ครับถ้าใบได้ใบสอ3นี่ก็คงส่งออกไปต่างประเทศได้เงินตราต่างประเทศเข้ามาเมืองไทย
หนึ่งขยัน
ครับผม
สองอดทน แล้วก็ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการทำงานทำเงินครับสัปดาห์นี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับมาพบกับอีกหนึ่งธุรกิจครับเป็นธุรกิจเลี้ยงลูกกุ้งขายคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าลูกกุ้งที่เนี่ยมีความคงทนมีความแข็งแรงครับแล้วก็เกษตรกรเนี่ยเขาเรียกว่าโอ้โหมีความตอบรับที่ดีมากๆครับเดี๋ยววันนี้ครับเราจะร่วมพูดคุยถึงวิธีการเลี้ยงลูกกุ้งยังไงให้แข็งแรงครับแล้วก็ฟาร์มแห่งนี้ครับมีจุดเด่นอะไรครับไปติดตามกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เยี่ยมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่เยี่ยมครับเจ้าของเปี่ยมทรัพย์ฟาร์มครับ
ครับ
วันนี้เราจะพูดถึงวิธีการเลี้ยงลูกกุ้ง
ได้
ว่าเลี้ยงยังไงทำให้ลูกกุ้งนี้แข็งแรงครับ เพราะว่าเกษตรกรเห็นบอกว่าโอ้โหประทับใจมาก ลูกกุ้งที่นี่มีความคงทนแข็งแรง
ครับ
เดี๋ยววันนี้เรามาร่วมพูดคุยว่าเขาเลี้ยงยังไงครับที่ทำให้ลูกกุ้งแข็งแรงครับ เดี๋ยวพูดคุยกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะคุยถึงเรื่องการเลี้ยงกุ้งครับ วันนี้มีแขกพิเศษครับที่มาเยี่ยมฟาร์มกุ้งครับ ท่านเป็นนายกบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราครับ ก็คือท่านนายกดรกิติเป้าเปลี่ยนทรัพย์ครับ สวัสดีครับท่านนายก
สวัสดีครับคุณเผือกครับ
โอ้โหวันนี้โชคดีนะครับเพราะว่าเราได้มาถ่ายที่ฟาร์มกุ้งเนี่ยพอดีท่านนายกเนี่ยมาเยี่ยมพอดีเลย สัมภาษณ์เลยดีกว่าอยากจะให้ท่านเนี่ยบอกภาพรวมของจังหวัดฉะเชิงเทราว่าตอนนี้เกษตรเป็นไงบ้างครับ
คือตอนนี้เกษตรจังหวัดฉะเชิงเทรามันก็ของก็ถูกบ้าง
ครับผม
ส่วนมากจะถูกบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวเศรษฐกิจดีขึ้นก็คงจะดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นทางองค์การบริหารจังหวัดฉะเชิงเทราทางรัฐบาลทางจังหวัดฉะเชิงเทราก็ร่วมด้วยพี่น้องเกษตรกรเนี่ยมันยังย่ำแย่อยู่เราก็อยากจะส่งเสริมให้ดีขึ้น
ครับ
องค์การบริหารจังหวัดฉะเชิงเทราต้องดูแลพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
โอ้โหนี่เห็นบอกว่าเห็นมีทีมงานบอกว่าท่านนี่คือต้องแบบคอยดูแลพี่น้องประชาชนตลอดเลยใช่ไหมครับ
คือผม อยู่รับใช้ตั้งพี่น้องประชาชนตั้งแต่6 โมงเช้านะครับแล้วก็ มันถึงเย็น
ครับผม
นะครับคือคอยต้อนรับพี่น้องประชาชนเสมอว่า ใครจะเดือดร้อนจะมาพบปะอะไรก็ต้องดูแลช่วยเหลือเพราะว่าเราก็มาจากการเลือกตั้งครับต้องดูประชาชนเป็นหลักใหญ่นะครับตรงนี้
ก็เรื่องของเกษตรกรและเรื่องของอย่างวันนี้เรื่องของเรื่องการเลี้ยงกุ้งของที่จังหวัดนี้เป็นไงบ้างครับท่าน
คือเรื่องกุ้งจังหวัดนี้นะครับได้ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะครับโดยเฉพาะตอนนั้นค่าเงินบาทลอยตัวคนเลี้ยงกุ้งเนี่ยรวยกันอย่างมากเลยนะครับทำเพาะเลี้ยงกุ้งเนี่ยนะครับเพื่อจะอนาคตข้างหน้าจะส่งออกไปยังเวียดนามบ้างมาเลเซียบ้างก็รอใบสอ3 ครับถ้าใบได้ใบสอ3นี่ก็คงส่งออกไปต่างประเทศได้เงินตราต่างประเทศเข้ามาเมืองไทยครับวิวัฒนาการมันเจริญรุ่งเรืองขึ้น
ครับผม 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 ครับผม
ทำให้ ปรับปรุงแก้ไขก็ทำให้ดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นใช่ไหมครับนี่นะคุณถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยถ้ามีปัญหาเรื่องของเกษตรหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่เนี่ยก็สามารถที่จะโทรไปที่สำนักงานได้
ครับผม องค์การบริหารจังหวัดได้ไปพบผมก็ได้ครับ
ครับผม
ผมอยู่ต้อนรับพี่น้องประชาชนตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึงถ้าที่ทำงานก็ประมาณแค่ประมาณบ่าย 3 โมงกว่าเพราะบางที เย็นก็ต้องออกงานหน่อยนะครับเพราะว่า ท่านแล้วก็น้องนั้นก็พบปะได้ตลอดเวลา
นี่สุดยอดครับเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีมากๆครับก็พี่น้องนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ในจังหวัดก็สามารถนี่แล้วขึ้นเบอร์ให้เลยนะฮะไปติดต่อสอบถามเรื่องรายละเอียดต่างๆได้นะครับโอ้วันนี้ก็ดีใจครับที่ได้มาเจอท่านนายกแล้วก็ขอบคุณอีกทีนะครับขอบคุณอีกทีนะครับนี่ฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องของกุ้งกันต่อเพราะเมื่อกี้เราเกริ่นกันนิดนึงแล้วยังไม่รู้เลยว่าความการเลี้ยงกุ้งนั้นเลี้ยงยังไงซื้อขายยังไงเห็นบอกว่าที่นี่แบบโอ้โหเป็นแหล่งที่เพาะลูกกุ้งขายนี่แบบลูกกุ้งนี่แข็งแรงมากเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันครับขอบคุณอีกทีครับท่านนายกครับขอบคุณครับ
ได้ครับ ครับ สวัสดีครับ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 
เอาคุณผู้ชมเรามาคุยกันต่อครับโอ้โหเมื่อกี้ได้พูดคุยกับท่านนายกอบจนี่ก็ดีนะครับท่านดูแลคนในพื้นที่ที่ดีมากๆเลยนะครับ
ครับ
ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการเลี้ยงกุ้งดีกว่าพี่เยี่ยมครับก่อนที่จะมาเลี้ยงกุ้งเนี่ยพี่เยี่ยมทำอะไรมาก่อนครับเนี่ย
ก็เรียนจบวิศวะไฟฟ้ามา
ครับผม
แล้วก็ไปทำงานได้แค่3 เดือนรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเราก็ลาออก
โอ้
ลาออกเลยแล้วพอดี พ่อเขาทำ กิจการบ่อดินอยู่
ครับผม
ผมก็มารับช่วงแทนพ่อ
อ๋อก็คือคุณพ่อนี่คือเลี้ยงกุ้งมาอยู่ก่อนแล้วใช่ไหมครับแล้วก็คือ
ครับ เลี้ยงบ่อดินมาก่อน
พี่เยี่ยมก็คือมารับช่วงเลย
ครับ
ตอนนั้นที่คุณพ่อทำเป็นไงบ้างครับ
ก็เกิดปัญหาที่ว่าชุดนี้ดีชุดนี้ไม่ดีดีมั่งไม่ดีมั่งผมเลยมีแนวคิดว่าต้องมาทำจากต้นตอคือพ่อแม่พันธุ์
แล้วก็คือยังไงครับช่วงที่เราทำทุกวันนี้คือ เราผสมพ่อแม่พันธุ์
ครับ
ผสมที่นี่ไหมหรือว่า
เราก็ไปคัดพ่อแม่พันธุ์อย่างกรณีกุ้งกำกามเนี่ยเราจะไปคัดดูตามบ่อดิน
ครับผม ครับ
ดูแม่กุ้งกำกามว่าสวยไหม ตัวเสมอไหม
ครับผม
แล้วก็ต้องดูถึงตัวผู้ในบ่อ
อืม
ว่าเป็นก้ามลากไหมถ้าเป็นก้ามลากผมก็ไม่เอา
อืม
แต่ถ้าเป็นก้ามสั้นๆสีทองถ้าภาษากุ้งก็เรียกว่าก้ามทองมันก็จะโตดีผมก็จะเอาชุดนั้นออกมา
อืม ปกติของบ่อที่บ่อพี่เยี่ยมเนี่ยมีกี่สายพันธุ์ครับ
ปกติก้ามกรามก็จะมีสายพันธุ์ ที่ว่าก้ามทองเราพยายามคัดจุดนั้น
ครับผม ครับผม
แล้วส่วนกุ้งขาวเวนามายแล้วก็มีสายพันธุ์แม่ฝ้ายคือ ผมขายเฉพาะ เกษตรกรระดับกลางยันระดับล่าง คือว่าช่วยเกษตรกรในพื้นที่ด้วย
อืม โอ้โฮ ก็คือ
อย่างกรณีการปรับน้ำผมจุดเด่นของผมคือจะตัดจืดให้ลูกค้า ผมกล้าการันตีเลยว่าเอาน้ำในคลองเนี่ยมาลองลูกกุ้งในบ่อผมได้เลยถ้าผมน้ำจืด
อืมอย่างที่เราเห็นเนี่ยอันนี้คือเป็นลูกกุ้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับอันนี้ลูกกุ้งก้ามกรามหมดเลยครับทั้งโซน
อืม
เอาพ่อแม่พันธุ์มาลงบ่อ
ครับผม
แล้วก็เวลาเราจะให้มันไข่เราก็เพิ่มความเค็มขึ้นไป
ครับผม
พอเช้ามาเราก็ช้อนลูกมาใส่แต่ละบ่อแต่ละบ่อ
อืม
แล้วเราก็ใช้อะทิเมีย คือลายแดงลายแห้งมาตีมาเพาะใช้เวลาเพาะประมาณ
ครับผม
20-30 ชั่วโมง
ครับ
เราก็มาคัดมาให้ลูกกุ้งกิน
อ๋อโอ้โฮคุณผู้ชมครับอย่างที่เห็นแต่ละบ่อแต่ละบ่อเนี่ยมีลูกกุ้งทั้งหมดเลยคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยใช่ไหมครับที่จะมาเพาะลูกกุ้งขายคุณผู้ชมอะเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรามาคุยกันต่อถึงวิธีการเลี้ยงแล้วก็เรื่องของ
ครับ
เทคนิคหลายๆเทคนิคที่บางคนยังไม่รู้ใช่ไหมแล้วก็เรื่องของราคาครับว่ากุ้งนั้นตัวหนึ่งนะราคาเท่าไรครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อครับ
ครับ
สนับสนุนรายการโดย เครื่องดื่มผสมโสมและถั่งเช่าไอซ์เบิร์ก